คุณชายโอ้ย
เอาคุณชายก่อนอ่ะมาดริด
นี่ก็เสียงสองอีกแล้ว
อ่ะคุณชายคุณชาย
มีเห็นไหมล่ะตอนนี้บอกเลยว่าออร่าใครๆก็ต้องการเพราะทำผลงานดี
ของดี ของดี ไม่
คุณชาย
มันเร็วหรือเปล่าเนี่ยเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันก็คือเรอัล มาดริดอันนี้เขาต้องหากุนซือใหม่อยู่แล้ว
อืม
ด้วยความที่อันเชลอตติเนี่ยคุมเป็นปีสุดท้าย
ค่ะ
สัญญาล่วงหน้ากับทีมชาติบราซิล
ใช่แล้ว
ไปเป็นที่เรียบร้อยเหมือนที่ล่าสุดเข้าแคมป์อ่ะแล้วนักข่าวไปสะเอะถามถึงอันเชลอตติ
โอ้โห คุณป๊อปเราออกอากาศอยู่นะคะ คุณป๊อปใช้ศัพท์อย่างนั้นเลยเหรอคะ
เอ้า ไม่สุภาพเหรอ
ก็ก็ก็ได้ก็โอเค แต่ก็เอาไม่เป็นไรอ่านต่อ
อะไรนักข่าวไม่รู้เรื่องแล้วกันอะนักข่าวไม่รู้เรื่องไปถามคาเซเมโรว่าอันเชลอตติเป็นไงก็โดนคาเซเมโรด่าไปนะครับ
อืม
บอกว่าเออกุนซือของบราซิลตอนนี้เราเป็นคนนี้อยู่นะครับแต่ว่าอันเช่นี่ยังไงก็ต้องไปนะครับตามตามสัญญาแล้วนะครับทีนี้มาดริดไปมองหาผู้จัดการทีมของเลเวอร์คูเซ่นก็คือชาบี้อลอนโซ
อืม ค่ะ
หลังจากผู้จัดการทีมคนนี้ในวัย สี่สิบเอ็ด ปีโหผลงานดีมากมาสองซีซั่นโดยเฉพาะซีซั่นนี้ลุ้นแชมป์กับบาเยิร์นมิวนิก
อืม
โอ้พูดได้พูดเลยได้ไหมอ่ะมันมันสิบมันยังไม่ถึงสิบเกมเลยเนาะเอาเป็นว่าณตอนนี้มัน work แล้วกัน
work work
แต่ว่าผ่านไปครึ่งซีซั่นแล้วค่อยไปวัดใจกันไหม
ก็เอาจริงๆอลองโซเองก็ต้องติดต่อเขาเรียกว่า
เอาเอาเอาอะไร อะไร
ก็ต้องวางสำหรับนี้นะคิดว่าเส้นทางเส้นทางแห่งผู้จัดการทีมอ่ะ
อะไรอะไรคิดดีๆคิดดีๆ อ่า
มันต้องมันต้องก้าวให้รอบคอบเหมือนกันเนาะถูกปะ
นึกก็จะตอบว่า
ไม่ไม่
เยี่ยมแล้วนี่คือกุนซือที่เก่งที่สุดแล้ว
ไม่ไม่ไม่ฉันเป็นคนมีเหตุผล
ไม่ได้ขนาดนั้น อ๋อครับ
นะก็
ผมเชื่อ
สมมุติ <laughs> สมมุติอลอนโซมีมาดริดเรียกไปคุมจริงอ่ะก็ต้องคิดหนักๆเหมือนกันนะว่าตัวเองกระดูกแบบนึกออกใช่ปะ
เรอัล มาดริดนี่แฟนโหดมากนะ
ใช่ทีเนี้ยคือถ้าเกิดไปแล้วมันยังไม่
ในสนามเนี่ย คือ
กระดูก
จบเลยนะ
กระดูกยังไม่แข็งอ่ะนึกออกมาเส้นทางแห่งผู้จัดการทีมที่มันกำลังแบบดีๆมามันก็ได้เหมือนกันนะ
เออ อืม ใช่ฮะ
ไม่รู้คุณผู้ชมมองเหมือนนี่นาหรือเปล่า
เออผมก็มองแบบนี้เหมือนกัน
ว่าเขาเขาเก่งแหละแต่ว่าโดยประสบการณ์อ่ะการที่จะไป
ผมว่าปีนี้อยู่ที่คำตอบแหละถ้าเขาพาเลเวอร์คูเซ่นแบบจบแบบที่สามเนี่ยอันเนี้ยโอ้โห
ติด top ทรีโอเนี่ยมาดริดอาจจะแบบสนใจ
เออแต่ถ้าต่ำมาที่สี่ที่ห้ามันก็ธรรมดา
ใช่เก็บเอาจริงป้านี่ไม่อยากให้รีบเลย
อ่า
นี่กำลังคิดว่าอลอนโซ่ทิศทางมาดีมากแล้วแต่แต่ว่าอยากให้เก็บแบบ
โห
เก็บเลเวลก่อนอ่ะ
ผมกล้ากล้าออกตัวเลยนะว่าแฟนมาดริดไม่ธรรมดานะครับแฟนมาดริดนะเราอาจจะดูเหมือนแฟนลิเวอร์พูลแมนยูดูโหดใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วเขารักทีม
อืม ใช่
แฟนแฟนมาดริดก็รักครับแต่ว่าเวลาประท้วงประท้วงแรงมากคุณจำภาพที่แฟนบอลมันเมาไปตีรถแกเรตเบลตีรถอันเชลอตติยุคแรกได้ป่ะโรนัลโดก็โดนอ่ะ
อ่า ใช่
แล้วลามอสจอดอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ ต้องมองดีๆเลยนะฮะโอเคตอนที่คุณเป็นนักฟุตบอลคุณเป็นหนึ่งในตำนาน
อืมแต่ว่าขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมคุณก็โดนด่าได้เหมือนกันใช่
โค้ชนี่คือคุมทุกอย่าง สามสิบสี่สิบ เรื่อง
ใช่ถ้าไม่โอเคหรือว่าทำให้ทีมไม่ประสบความสำเร็จก็
อืม ไม่มีตำนานนะครับ
ก็ก็โดนเอาได้เหมือนกันนะ
ผมลืมพูดคนหนึ่งคนหนึ่งยังไม่กล้าคุมเลยใครลาอูลกอนซาเลสไง
อ๋อเออใช่
ยังแบบ ผมอยู่อย่างนี้ดีกว่าไหม
ใช่ แต่นักเตะบางคนนะเราเคยคุยกับตำนานนักเตะที่เขาเป็นอดีตนักเตะอย่างเงี้ยบางคนก็มองว่าเส้นทางสายโค้ชไม่ใช่เส้นทางของตัวเอง
อ่า อ่าเขาอาจจะอยากเป็น management มากกว่าไงเนี่ย
ใช่แล้วเขาก็บอกว่าเหตุผลคืออะไรรู้ป่ะเขาบอกการเป็นนักฟุตบอลน่ะเขาก็อยู่ในฟุตบอลตลอดเวลาอยู่แล้วการเป็นโค้ชอะเครียดขึ้นมาอีกสิบเท่าอ่ะ
อ๋อ ใช่ฮะ
แล้วก็ชีวิต
ไม่สนุกด้วย <laughs> จริงไม่สนุกเลย
ชีวิตก็จะเป็นอย่างเงี้ยก็คือเหมือนกลับไปอยู่ที่เดิมไม่มีเวลาให้ครอบครัวแต่คนต้องชอบต้องรักจริงๆถึงยังไปต่อ
อ๋ออืมจริง อืมใช่
ในวงการนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม